สั่งได้เลยนะจ๊ะตอนนี้หมูใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาเนื้ออื่นขึ้น เดี๋ยวเอาเนื้ออื่นขึ้นก่อน
ร้านทองม้วนป้าเชียนนะคะทองม้วนอร่อยอร่อยอย่าลืมนะคะซื้อเป็นของฝากได้นะคะร้านทอดมันยืนกินค่ะสินค้านะคะขนมจีนทอดมันแกงเขียวหวานนะคะ
เนี่ยที่หนูจะถ่ายป่ะ
และก็เครื่องดื่มนะคะกล้วยตึกครับนะคะสินค้ากล้วยปิ้งส่งเครื่องหลากหลายหน้านะคะร้านตโนดคราฟสินค้าน้ำตาลตโนดคราฟโซดาค่ะ บริษัทสุพรรณพาไทยสเน็คนะคะจำหน่ายขนมข้าวสากสมุนไพรแปรรูปจากข้าวนะคะอยากรู้อะไรเชิญได้เลยนะคะ ก่อนกลับบ้านก็อย่าลืมแวะ ชมหลายๆอย่างแวะซื้อเป็นสินค้าฝากก็ได้นะคะ
ขอคนมาเมตตาฉันหน่อย อย่าลืมโทรมาหานะจ๊ะ เรื่องลากับความ คือจำจี คือจากดี ที่ต้องทนอยู่คนเดียว นานอยู่คนเดียวอีกแล้วสิ อีกแล้วสิ มีวิธีอย่างไรให้ใครสักคน เข้ามารักฉัน
เป็นนายซื้ออะไรลูกซื้อนี้เหรอ ลูกชุบอู้ใหญ่มากเลยเหรอไหนไหน
ชิ้นละสิบห้าหมด
ซื้อพ่อกินนั้นนะ
สามชิ้นสี่สิบเลยจ้า
ขอพ่อขอขอกินด้วย ซื้อพ่อด้วย
อ๋อแตงโม
ไหนไหนไหนอันไหน
องุ่นแล้วก็แตงโมแล้วก็ทุเรียนสองอัน
โอ้ โอ้
ทุเรียนสองอัน
เอาดิเอาตรงไหน
เลือกเลยจ้า เอาองุ่นทุเรียนแล้วก็แตงโมค่ะ
ลูกชุบ ลูกชุบอัมพวา
แล้วก็จ้า